ถ้าโลกภายนอกไม่มีแรงสั่นสะเทือนเราต้องสร้างแรงสั่นสะเทือนนั้นเอง พอมีเรื่องยาสีฟันเกิดขึ้น ทุกคนเชื่อไหม ครูแค่บอกว่า ถ้าเราทุกคนใครก็ตามที่ฟังครูถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาปากเหม็น ไม่ได้มีปัญหาหินปูน ไม่ได้มีปัญหาเสียวฟันไม่ได้มีปัญหาฟันเหลืองไม่ได้มีปัญหาฟันผุปวดฟัน ไม่ต้องมาใช้ของครูเพราะของครูมันแพงหลักร้อย ทุกคน มันเกิดแรงสั่นสะเทือนข้างในของครูออกมาว่าถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเหมือนที่ครูบอกอย่าใช้ของครู เพราะของครูมันเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาช่องปากเท่านั้นมันไม่ได้เป็นยาสีฟันที่ใช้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 เฉยๆมันคือยาสีฟัน ที่ใครใช้แล้วหินปูนร่วงที่ใครใช้แล้วฟันจากเหลืองเป็นเฮ้ยอะไรแบบนี้หรือปาก น้ำลายบูดหรืออะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนดูนะยาสีฟันเกลี้ยงตับภายในแค่ไม่ถึงอาทิตย์ มันเกิดแรงสั่นสะเทือนออกมาให้เห็นภาพ คุณเห็นอะไรหรือยังคะ ว่ามันต้องมีแรงสั่นสะเทือนเสมอ แต่ถ้ามันนิ่งไม่มีแรงสั่นสะเทือน ทุกคนไปดูสิน้ำหอม น้ำหอมผลิตออกมาแรกๆเกิดแรงสั่นสะเทือนหนักมากโอ้โหสั่งกันเป็นหมื่น ปุ้ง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  พอเริ่มครูไม่พูด พอเริ่มที่จะอ่า สินค้าเรามีหลายตัวแล้วก็ต้องหมุนพูดเรื่องสินค้าตัวนั้นพูดแชร์ตัวนั้น น้ำหอมเริ่มแนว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 อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ดนตรีเข้ากันมาก ทุกคน มันเกิดแรงสั่นสะเทือนในวันที่ครูบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราได้นำน้ำหอมเข้าพิธีบวงสรวง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา น้ำหอมขายดีมากด้วยแรงสั่นสะเทือนที่เราเอามาแชร์กันที่เราเอามาบอกกันว่าน้ำหอมได้เข้าพิธีบวงสรวงแล้วพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์ แล้วสเปรย์น้ำแร่ได้นำไปทำเป็นน้ำมนต์ ยุค ห้าจี เป็นน้ำมนต์แบบ โอ้โหอินเตอร์มาก ใช้สเปรย์เลยค่ะทุกคนใช้สเปรย์เลยค่ะแกะขวดให้ท่านปลุกเสกเลยค่ะ ทุกคนค่ะ กลายเป็นว่าสเปรย์เกลี้ยงตับ กลายเป็นว่าสเปรย์เกลี้ยงตับ กลายเป็นว่าน้ำหอม ขายได้คนละยี่สิบขวดทีละห้าสิบขวดทีละสิบขวดทีละห้าขวดสเปรย์คนละยี่สิบสเปรย์ห้าสิบสเปรย์ร้อยหมอก็มาซื้อพยาบาลก็มาซื้อเอ่อด็อกตงด็อกเตอร์มาซื้อ คุณว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นภาพชัดหรือยัง ว่านี่คือแรงสั่นสะเทือน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจเลย ที่ครูออกลิฟต์มา เพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือน แล้วมันก็สั่นไปทั้งวงการวันเดียว สามพัน แท่ง แล้วที่สำคัญคนที่สั่งไปเกลี้ยงตับทุกคนคุณมองอีกมุมหนึ่งให้ออกว่าแรงสั่นสะเทือนคืออะไร เมื่อมันเกิดแรงสั่นสะเทือนกับอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งทุกอย่างมันจะสะเทือนตาม ถ้าวันนี้คุณสร้างแรงสั่นสะเทือนไม่เป็นแต่คุณกลับมันมองเงี้ย อีกแล้วเหรอ ทุกคนคุณไปดูของตัวอื่นๆคุณก็ไม่ออก มันไม่เกิดแรง มันไม่มีแรงสั่นสะเทือนไปถึงตัวอื่น นี่คือเรื่องจริงเพราะครูเรียนมา พี่ลุงจะรู้ว่าครูใช้ศาสตร์แรงสั่นสะเทือนตลอดเวลา ครูจะไม่ยอมให้อะไรที่มันนิ่งแล้วครูจะไม่ยอมให้อะไรที่มันดึงครูลงเด็ดขาด ครูจะหาแรงสั่นสะเทือนถ้าแรงสั่นสะเทือนนั้นมันเป็นจากภายนอกเราต้องหาแรงสั่นสะเทือนภายในตีกลับให้ไว